สวัสดียามเย็นค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตที่สวนไพรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจัดการกับหญ้านะคะ เพื่อที่จะเตรียม เอ่อ ปลูกผักนะคะ เราต้องกำจัดวัชพืชก่อนนะคะ แล้วก็ตากดินให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อรานะคะ อันนี้เป็นผักปรังนะคะ ผักปรังกำลังงามเลย ไพรกำลังตั้งไม้ไผ่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้เก็บง่ายๆนะคะ ผักปรังนี่มีประโยชน์มากนะคะ ช่วยเคลือบกระเพาะอาหารนะคะ เพราะว่าผักปรังเขาจะมีเมือก ช่วยเคลือบกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ ช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีนะคะ ในนี้จะมีผักปรังสองชนิดนะคะ ก็คือจะมีผักปรังชนิดกินดอกนะคะ นี้ที่เห็นนี่คือชนิดกินดอกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นชนิดใบนะคะ ใบเขาจะสวยนะคะ แต่ว่านี่ก็คือเราปลูกรุ่นหลังนะคะ เขาก็จะโตไม่ทันกันนะคะ นี่ก็จะปลูกง่ายนะคะ ในนี้ก็จะไม่ได้มีปุ๋ยอะไรนะคะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะคะ ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะคะ ห้าโมงหกโมงเย็นแล้วนะคะ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ บรรยากาศภายในเรือนเพาะชำนะคะ ตอนนี้คือขนพวกมอนสเตอร่านะคะ แล้วก็ไม้ประดับต่างๆนะคะ เอามาเก็บไว้ในนี้แล้วนะคะ ตอนนี้พวกเขาก็จะมีบ้านแล้วนะคะ มีโรงเรือนให้แล้ว ก็จะดูขึ้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเขียวเหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอนนะคะ งานต่อไปที่เราจะทำก็คือเราต้องจัดการระบบน้ำนะคะ จัดการระบบน้ำอาจจะให้น้ำแบบสเปรย์แล้วก็ให้แบบสปริงเกอร์นะคะ เราจะได้ผ่อนแรงเราด้วยนะคะ ระบบน้ำก็ทำเองนะคะ ไม่ได้จ้าง นี่เต็มแล้ว ข้างล่างที่เห็นนะคะ ที่ปูนั่นก็คือจะเป็นการพวกวัชพืชนะคะ ที่จะขึ้นมา ซึ่งพลาสติกตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพลาสติกที่ มีคุณสมบัติก็คือน้ำสามารถซึมผ่านได้นะคะ แล้วก็มีความหนา พอที่จะทำให้วัชพืชแล้วก็พวกหญ้า ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะคะ ทำให้พวกเขาตายนะคะ มันก็จะดูไม่ค่อยสวยงาม แต่ว่ามันก็เป็นการจัดการในระดับที่ดีสำหรับพวกวัชพืชนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่เหนื่อยในการที่เราจะมาต้องกำจัดวัชพืชอยู่เรื่อยๆ เราต้องมาตัดหญ้าอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าในเรือนเพาะชำนะคะ ก็จะมีความชื้นที่ปกติเราก็ต้องให้ตลอดอยู่แล้ว เพื่อให้ต้นไม้ประดับและไม้มงคลพวกนี้นะคะ ได้รับความชื้นค่อนข้างมากนะคะ จึงทำให้พวกวัชพืชอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็เร็ว ไพรจึงใช้พลาสติกพวกนี้นะคะ มาคลุมหญ้านะคะ โดยการ ปรับพื้นที่ตรงนี้ตรงพื้นนี้ให้ เรียบขึ้นแล้วก็ใช้พลาสติก คลุมหญ้านะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นก็อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไว้ใครมารีวิวให้ดูอีกคราวหน้านะคะ จะ มาในตอนกลางวันนะคะ ซึ่งมีแดดนะคะ เอามาให้ดูนะคะ อันนี้จะก็อันนี้ก็จะเป็น แปลง แปลงปลูกนะคะ ที่เอาต้นพวกใหญ่ๆลงแปลงได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ยังขนมาไม่หมดนะคะ เพราะว่ามัน ตอนนี้คือโรงเรือนเราค่อนข้างที่จะเต็มและแน่นแล้วนะคะ กำลังจะคิดแพลนที่จะขยายเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่ามันไม่พอ ส่วนต้นกล้า ต้นกล้า เอ่อ ที่ยังเล็กๆนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะคะ ยังไม่ได้ขนมาในนี้เต็มหมดเลยนะคะ ก็คือจะมีพวกอายุที่ เอ่อ แปดเดือนขึ้นไปนะคะ ที่ขนมาในนี้นะคะ แล้วก็ยังมีพวกตระกูลอโกนิมานะคะ ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่า เหมือนเราจะคำนวณพลาดไปที่ว่าเราคิดว่าต้นไม้ของเรามันมีน้อย จริงๆแล้วคือมีเยอะมาก โรงเรือน เอ่อ เก้าคูณเก้านะคะ แปดสิบเอ็ด ตารางเมตร ไม่สามารถบรรจุต้นไม้ของไพรทั้งหมดได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็กำลังคิดอยู่ว่าจะขยายไปในส่วนไหนนะคะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไพจะปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีพวกมะละกอแล้วก็บวบก็ คือ เสียดายอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขายังไม่ได้รับการเก็บเกี่ยวแล้วเราสร้างโรงเรือนทับเขานะคะ ก็ เป็นการตัดแสงให้ ไม่ให้พวกเขาได้สร้างอาหารนะคะ ก็เลยคิดอยู่ว่า เออ จะทำอย่างไรดี จะทำอย่างไรในการ จัดการ ในอนาคตนะคะ มันก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็ต้องจัดสรรให้มันเป็นสัดส่วนนะคะ ว่าส่วนไหนคือ เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เป็นผักผลไม้ หรือเป็นพวก เอ่อ ต้นไม้ต่างๆนะคะ เพราะว่าคิดว่าจะ จะปลูกต้นไม้ที่แบบเป็นไม้ใหญ่เหมือนกันนะคะ อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็จะทำ จะเลี้ยงไก่ไข่สัก สี่ห้าตัวนะคะ เลี้ยงไว้ดูเล่นไว้ให้พวกเขาไข่นะคะ เก็บไข่เป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ใน ในการแพลนนะคะ ยังไม่ได้ ลงมือทำค่ะ แล้วก็จะมีโรงเรือนกล้วยไม้กับสมุนไพรนะคะ ยังไม่ได้ทำ คือจะเป็นอีกส่วนโซนหนึ่งนะคะ ที่จะทำสมุนไพรนะคะ พวกไพล พวกขมิ้นชันนะคะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ จะทำจะสร้างให้มันเป็นโรงเรือนนะคะ เพื่อที่ จะให้เป็นสัดส่วนนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องคิด ก่อนที่จะ สร้าง โรงเรือนหรือ สิ่งปลูกสร้างอื่นๆนะคะ แม้แต่ต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็พวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ เราต้องคิดก่อน ว่าเราจะปลูกส่วนไหนดีนะคะ ถ้าเราไม่มีการแพลนนะคะ มันก็เสียดายเวลาที่เราต้องตัดพวกเขาออกนะคะ ในเวลาที่เราจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วต้นไม้ของเรามันโตแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปตัดเขาก็จะรู้สึกเสียดาย ดังนั้นตอนนี้เราจึงต้องแพลนให้ดีว่าเราจะสร้างอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังนะคะ แล้วก็ไม้อะไรอยู่ตรงไหนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเย็นนี้นะคะ ไพก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะในการรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ